ฮ็ดอิหยังกินบ่นายก็ได้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง สวัสดีชาวยูทูบทุกคน สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู สวัสดี FC ทุกคนทั่วโลกเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ เฮ็ดไฮไลท์ก่อนพี่น้อง ทำไฮไลท์ก่อน ยาวๆ ไปพี่น้อง ยาวๆ ไป